การทำให้ตัวเองมีรูปร่างหน้าตาที่ดี มันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดแน่นอนครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ SIX PACK PROJECT อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงคุณประโยชน์ของการที่เรามีรูปร่างและก็หน้าตาที่ดีครับ หลายคนมองว่าการที่เราพยายามที่จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนารูปร่างนะครับผมเป็นเรื่องแบบผิวเผินเป็นเรื่องพื้นๆคือคนเรามันไม่ควรมองจากภายนอกเว้ยมันควรต้องมองที่ภายในความดีของเราศักยภาพของเราความเก่งของเราสิไอ้เรื่องภายนอกน่ะมันเป็นแค่เปลือกมันเป็นแค่กระพี้มันไม่ได้มีผลอะไรต่อการตัดสินใจของคนเราขนาดนั้นหรอกหารู้ไหมครับผมเอาจริงๆแล้วมนุษย์เราครับผมทุกๆคนบนโลกใบนี้มีการตัดสินใจและมีการเขาเรียกว่าฟันธงก่อนที่เราจะรู้จักคนคนนั้นซะอีกบางทีเราเห็นหน้าคนคนหนึ่งแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันดูเก่งว่ะคนนี้มันดูมีฐานะว่ะคนนั้นดูทรงแล้วเฮ้ยน่าเชื่อถือว่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่คนส่วนใหญ่หรอกคือแทบจะทุกคนบนโลกใบนี้ครับผมรู้สึกเหมือนกันนะครับแม้แต่ผมเองก็มีอาการนี้เหมือนกันคือมีการตัดสินผู้คนจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนหน้านี้แล้วครับผมนะครับจริงๆแล้วครับผมมันเป็นจิตวิทยานะผมที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามไปหรือหลายคนไม่รู้ครับผมนะครับสิ่งนั้นเขาเรียกว่า Halo Effect นะครับผม Halo Effect นะครับถ้าเป็นกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขครับผมเรียกมันแบบเป็นทางการว่าเป็นหลุมพรางทางความคิดนะผมคือมันเป็นหลุมพรางแหละคือเหมือนประมาณว่าเราตัดสินสิ่งที่เราเห็นภายนอกแล้วเราก็คิดว่าสิ่งนั้นมันดีอย่างที่เราคิดนะผมแต่จริงๆแล้วภายในอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดก็ได้ที่ผมทำคลิปวิดีโอในวันนี้ครับผมไม่ใช่เพราะว่าผมจะให้ทุกคนมาระวังนะว่าแบบเฮ้ยอย่าไปเชื่อใจคนที่มันรูปร่างหน้าตาดีนะเว้ยระวังนะมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะผมแต่เราสามารถใช้ประโยชน์จากการที่เรามีรูปร่างและหน้าตาที่ดีได้เจ๋งไหมนะครับผมแต่ก่อนอื่นครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับคำว่า Halo Effect อย่างลึกซึ้งก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่นะผม Halo Effect ครับผมนะครับภาษาทางการของมันก็คือ cognitive bias นั่นเองครับผมมันเป็นภาวะที่เราตัดสินคนคนหนึ่งหรือว่าตัดสินสิ่งของหรือว่าตัดสินอะไรก็ตามครับผมภายใต้จิตสำนึกนะครับด้วยความลำเอียง ประมาณนี้ครับผมคือพูดง่ายๆว่าเรามักจะตัดสินสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าด้วยความลำเอียงเสมอ ถ้าสิ่งของที่อยู่ข้างหน้าเรามีความสวยงามมีความดูดีมีความงดงามในรูปแบบของมันอย่างที่เราชอบครับผมเราจะรู้สึกว่ามันดีเราจะรู้สึกว่ามันเจ๋งและเราจะรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือนี่คือเป็นเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกที่อยู่ภายใต้สมองของมนุษย์ทุกๆคนครับผมมันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเนาะนะครับคนคนแรกครับผมครับที่เป็นคนค้นพบ Halo Effect ครับผมมีการทำ study ไว้นะครับก็คือนักวิจัยที่ชื่อว่า Edward Thorndike นะครับผมคนคนนี้นะครับเป็นคนที่ทำวิจัยและก็ค้นพบเป็นคนแรกครับผมว่าคนเรามีการตัดสิน คนต่อหน้าเราเนี่ยผมจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมจริงๆเนี่ยมันมีงานวิจัยที่มันเจ๋งกว่านั้นครับผมเป็นของ Journal of Psychology นะครับผมได้ทำการวิจัยนะครับชาย 155 คน และหญิง 155 คนโดยให้ทั้ง 2 กลุ่มเนี้ยมาเจอกันแล้วก็ทำความรู้จักกันนะครับผมในงานวิจัยครับผมนะครับผลของมันพบว่านะครับรูปร่างหน้าตานะผมและรูปลักษณ์ภายนอกมีผลอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ของชายและหญิงนะผมไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เรื่องงานหรือว่าในเรื่องของการเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมคือ การที่เรามีรูปร่างหน้าตาที่ดีครับผมสร้างโอกาสให้เราเป็นคนที่มีแต้มต่อเหนือกว่าคนอื่นพูดกันง่ายๆแบบภาษาบ้านๆเลยแล้วกันครับผมเพราะฉะนั้นครับคือแล้วทีเนี้ยไอ้ Halo Effect เนี่ยมันมีผลดีต่อเราอย่างไรนะครับหลายๆคนครับผมพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองใช่ไหมเหมือนแบบพยายามที่จะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกพยายามเรียนหนังสือพยายามเป็นหนอนหนังสือพยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองเรียนคอร์สนู่นคอร์สนี่คอร์สนั่นเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นแต่ไม่ได้สนใจรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้สนใจรูปร่างและก็หน้าตาของตัวเองปล่อยให้ตัวเองอ้วนปล่อยตัวเองโทรมปล่อยให้ตัวเองมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูธรรมดาเกินไปหรือว่าดูแย่ลงนะครับผมเพราะว่ามัวแต่อ่านหนังสือมัวแต่แบบสนใจเรื่องอื่นแต่ไม่ได้สนใจตัวเองนะครับผมบอกงี้นะครับผมมันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการสมัครงานครับมีนาย A กับนาย B นะครับผมนาย A เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดีครับผมนะครับส่วนนาย B เป็นบุคคลที่มีรูปร่างหน้าตาธรรมดาธรรมดาหัวหน้างานหรือว่าเจ้าของบริษัทสัมภาษณ์งานเจ้าของบริษัทจะรู้สึกว่าคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดีกว่านะครับผมจะมีความฉลาดจะมีความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่มีหน้าตาที่ไม่ดีนะผมถึงแม้ว่าภายในแล้วครับผมคนที่รูปร่างหน้าตาไม่ดีอาจจะเก่งกว่ามากแต่โอกาสที่คนรูปร่างหน้าตาดีจะได้งานมีสูงกว่า แต่ถ้าเกิดวันนี้ครับผมคุณรู้แล้วว่า Halo Effect มันคือสิ่งที่กำหนดความคิดของบุคคลทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะชนชั้นไหนก็ตามทีเนี้ยมันง่ายขึ้นยังถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่งจริงๆถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆครับผมแล้วคุณดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเองสนใจในเรื่องของรูปร่างคือจากเดิมเคยอ้วนก็หันมาผอมมีรูปร่างที่ดีนะผมมีรูปทรงของร่างกายที่ดีครับผมแล้วก็ผิวพรรณนะผมดูแลหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่จำเป็นจะต้องแบบศัลยกรรมหรือว่าต้องสวยปิ๊งเหมือนดาราไม่ใช่นะผมแต่ให้ตัวเองดูดีและดูสวยที่สุดดูดีที่สุดนะผมหล่อที่สุดในเวอร์ชันที่ตัวเองเป็นครับผมนะครับนั่นก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้คุณประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายเพิ่มขึ้นแล้วครับผมนะครับจากการที่คุณหันมาดูแลรูปลักษณ์ภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นครับผมนะครับเราได้อะไรจากตรงนี้นะผมจากการที่เรารู้จักว่าเฮ้ยจริงๆแล้วโลกใบนี้มันมีสิ่งนี้อยู่ก็คือ Halo Effect นะผมบอกเลยนะผมว่าให้คุณหันมาดูแลตัวเองหน่อยการที่เรามีรูปร่างหน้าตาที่ดีครับผมสร้างความน่าเชื่อถือคนที่เห็นเราถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้จักเรานะครับผมเขาจะรู้สึกว่าเราเก่งเขาจะรู้สึกว่าเราฉลาดเขาจะรู้สึกว่าเราน่าเชื่อถือเขาจะรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเขาจะรู้สึกว่าเราน่าคบหาน่าค้นหาน่าคุยด้วยน่าทำความรู้จัก อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือพูดง่ายๆว่าการที่เรามีรูปร่างหน้าตาที่ดีครับผมนะครับมีแต้มต่อเหนือกว่าบุคคลที่ไม่สนใจเรื่องของรูปร่างหน้าตา ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยครับผมนะครับเอาจริง ๆแล้วนะครับก็คืออย่างนี้ครับผมคือคนเราครับมันต้องเก่งทั้งภายใน และภายนอกต้องดูดีตามไปด้วย ทั้งสองอย่างต้องมาประกบรวมกันครับผมมาประสานกัน คุณถึงจะเป็นบุคคลที่พูดเลยว่าไม่ว่าคุณจะไปในสังคมไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปในบริษัทไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะไปสมัครงานที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะไปประชุมที่ไหนครับผมแค่คุณเดินเข้าไปในห้องออร่ามันก็สาดออกมาแล้วนะครับผม ถ้าประกอบควบรวมกับการที่คุณเป็นคนที่ฉลาดด้วยแล้วครับผมเป็นคนที่แบบสนใจใฝ่หาความรู้นะครับสนใจในเรื่องของการสร้าง skill ใหม่ๆ ยิ่งคุณเก่งด้วยแล้วอะและรูปร่างหน้าตาดีด้วยอะคือแบบโอ้โห แม่งคือสุดอะมันคือสุดยอดแล้วครับผมนะผมพูดเลยว่าสิ่งเนี้ยคือผมเห็นกับตามาเยอะมากๆครับผมครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่คนคนหนึงเปลี่ยนแปลงรูปร่างใช่ไหมผมคือจากเดิมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจ รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งนู่นนี่นั่น แต่พอเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วกลับมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญคือสังคมรอบข้างเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเก่ง รู้สึกว่าเขาดี และก็น่าคบหาแล้วก็น่าทำงานด้วย เพิ่มมากขึ้นครับผม คือต้องบอกก่อน ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาแบบไม่ได้ดีมากเป็นแบบดาราใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องของรูปร่าง แล้วก็พัฒนารูปร่าง พัฒนาเรื่องของสุขภาพคุณให้มันมีความสุดยอดนะครับผม คุณเชื่อหรือไม่ว่าการที่เรามีรูปร่างที่ดีครับผมมันทำให้เราดูดีขึ้นนะครับหลายคนครับผมนะครับคืออันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าในสายเพาะกายของเราเราเป็นกันทุกคนนะครับผมหลายคนเจอปรากฏการณ์นี้คือหน้าเดิมๆนะตอนสมัยตัวผอมๆหรือว่าตัวอ้วนๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสาวๆเนี่ยไม่มองเลย อันนี้คือไม่ได้พูดถึงตัวผมนะพูดถึงคนอื่นนะครับผมทีนี้พอเวลามีกล้ามขึ้นมามีซิกแพคขึ้นมาเฮ้ย หน้าเดิมนะเว้ยนั่นคือหน้าเดิมนะแต่สาวตามมาตึมเลยนะผมถ้าเกิดว่าบอกว่าหน้าตาไม่ดีก็คงไม่ใช่ แต่ว่าตอนนี้ครับผมคือการที่เราเปลี่ยนแปลงรูปร่าง คือการพัฒนาแพ็กเกจพัฒนารูปร่างของเราครับผมพัฒนารูปทรง พัฒนาภาพรวมครับผมครับที่คนจะเห็นเรานะครับผมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่หน้าแหละมันเป็นสิ่งที่คนมองโดยรอบมองโดยรวมติดกับตัวเรา ถ้าเป็นผู้ชายเรานะครับผมสิ่งที่ทำให้คุณดูสะดุดตามากที่สุดทำให้คนเนี่ยสะดุดตาคุณมากที่สุด ก็คือหัวไหล่นะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อบ่าพวกนี้นะครับผมเป็นอะไรที่คนจะสังเกตเห็นก่อน โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับผมไม่ต้องพูดถึงซิกแพคนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงครับผมถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มี body fat ที่น้อยหน่อยนะครับผมมีเอวคอดนะครับมีสะโพกมีก้นนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองแล้วแบบเฮ้ย มันดูดีว่ะถึงแม้ว่าหน้าตาของคุณจะไม่ดีก็ตาม หน้าตาของคุณจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาบ้านๆแต่ถ้าเกิดคุณมีรูปร่างที่โคตรดี หรือว่ารูปร่างที่ดีอย่างที่ควรจะเป็นครับผมคุณก็ดูน่าสนใจแล้วก็น่าค้นหา และที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณไปสมัครงานที่ไหน หรือร่วมงานกับใคร เขาก็อยากที่จะร่วมงานกับคุณด้วย เขาก็อยากที่จะให้คุณเนี่ยได้อยู่ในองค์กร เขาก็อยากให้คุณได้อยู่ในทีม เพราะว่าคุณดูดีแล้วก็ดูน่าค้นหา แล้วก็ดูน่าคบนั่นเองครับผมครับก็อยากจะบอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของ เปลือกนอกนะแต่มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปครับผมนะครับแทบจะทุกคนบนโลกใบนี้นะครับผมตัดสินเราจากการที่เห็นเราจากภายนอก นึกถึงง่ายๆนะอย่างเช่นอาชีพเทรนเนอร์ครับผมคือเอาเป็นอาชีพที่ผมทำอยู่ตอนนี้แล้วกัน ถ้าวันนี้นะครับผมเป็นโค้ชปูแน่นที่แบบตัวอ้วนๆแบบเดินมา ผมตัวอ้วนครับผมหนัก 150 โลมีแต่ไขมันอย่างเงี้ยแล้วผมมาพูดเรื่องของ fat loss ผมมาพูดเรื่องของการลดไขมันส่วนเกิน ผมมาพูดเรื่องของการสร้างซิกแพคการสร้างกล้าม ผมถามคำว่าใครจะมาฟังผม ไม่มีถูกไหมครับผมนี่คือ halo effect ครับผมแต่ถ้าเกิดวันนี้ผมมีซิกแพคผมมีกล้ามเนื้อที่เต็มที่มีองค์ประกอบของรูปร่างที่ดีอย่างที่ควรจะเป็น และผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนารูปร่าง แน่นอนว่าคนจะฟังผมเพิ่มมากขึ้นนะครับผมถ้าเป็นเทรนเนอร์ที่เราเจอกันในยิมใช่ไหมครับผมบอกน้องทุกคนบอกว่าพวกคุณเก่งจริง พวกคุณเก่ง แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องดูแลแพ็กเกจของคุณด้วย คุณต้องดูแลรูปร่างของคุณด้วย เพราะคนเรานะผมไม่ได้สนใจเรื่องของ ศักยภาพภายในในวันแรกในครั้งแรกที่เห็นหน้า เขาสนใจสิ่งที่อยู่ภายนอกนะครับถ้าคุณมีรูปร่างที่ดีนะครับผมแล้วเขามาเจอคุณแล้วคุณดูแลเขา แล้วคุณเก่งด้วย ไม่ต้องสืบไม่ต้องไปไหนแล้วลูกค้าก็อยู่ตรงนั้นแหละถูกไหมครับผมเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าวันนี้คุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเป็น beauty blogger ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม หรือทำงานเป็นอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องของการเจอผู้เจอคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานบริการอะไรก็ตามนะครับถ้าคุณมีรูปร่างหน้าตาที่ดี ลูกค้าจะเชื่อฟังคุณมากกว่าที่ควรจะเป็น เคยสังเกตไหมว่าบางทีคนหน้าตาดีๆเนี่ยพูดอะไรก็เคลิ้มไปหมดอะ <laughs> จริงไหมจริงไหมครับเพราะฉะนั้นครับผมให้ดูแลเรื่องของรูปร่างหน้าตาของตัวเองด้วยนะครับผมอาจจะไม่ต้องสวยมาก อาจจะไม่ต้องไปแบบโหศัลยกรรมอะไรมหาศาลมากมายครับผมแต่เพียงแค่คุณดูแลรูปร่างของตัวเอง ดูแลภาพรวมของรูปร่างของคุณครับผมแค่นี้คุณก็ดูดีเพิ่มขึ้นมาได้แล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องหล่อต้องสวย ต้องดูดีเหมือนดาราขนาดนั้น ไม่จำเป็นจะต้องผิวขาวออร่าไม่จำเป็นเพียงแค่คุณมีรูปร่างที่ดีมากขึ้น และก็ดูมีสุขภาพดีครับผมนะแค่นี้นะครับผมก็ทำให้คุณดูน่าสนใจ และก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายๆ จากการที่คุณมีทั้งศักยภาพภายใน และก็ศักยภาพภายนอกนั่นคือรูปร่างของคุณนั่นเองครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ